สวัสดีครับวันนี้กับเอ่อวันนี้มาพบกับเรา เอฟ ซี จี นะ วันนี้เราอยู่ในเกม Super Contra ยู เอส เอ นะเดี๋ยวผมขอรีเสียงหน่อยนะฮะ
มันเลื่อนไปข้างไงแล้ววะ
เออเอ้ยเอ้ยเอาไม่เฮ้ยเดี๋ยว
ประจำเลยเดี๋ยวจำไม่ได้ประจำเลยทำทำอยู่แต่ว่าไม่รู้เลยอืมอืม
อ้าว เอ่อ
ไม่ใช่ละ
อ้าวเฮ้ยทำไมขยับไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วแล้วเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตึ๊ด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 มันเลือกไงเนี่ย
ตัว แซด เอ็กซ์ เปล่า แซด เอ็กซ์
สเอ็กไม่ใช่ นะ
Game over Game over
เย้โหดมากเลยเล่นมาคือ game over
คลิกคลิกอะคลิกดู
อย่า โอ้ยมันชอบไปหน้านี้อ้าวชิบหายละ
อ้าอ้าว
เอา
อ้าว
สองคน เอาชิบหายคนเดียว
เอาคนเดียวเอ้ยเอ้ยทำไม ทำไม
เดี๋ยว เดี๋ยวขอตายแป๊บนึง
ขอตาย
ตึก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 ตู้
เออ
เอาไปไป เอออย่าไปไหนดี ขอเดาทีนึง
อ้าว มันหนีมันหนี
เกลเดี๋ยวอันยะพอดี จิว
เออ ดูไอ้พวกนั้นก็เดินวิ่งแล้วหนี ไหนยิงมันสักทียิงมันสักทีเออเออ
ตึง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  โอเคเอาไหม
เกม
จบแล้วเย
เย้้ไม่มีอ้าวเบียร์ได้คะแนนหกสิบคะแนนอ่ะ
อ๋อ ได้
N N N N
Enter อยากกด
บางคนอาจจะได้ยินเสียงช็อตนั้นตึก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 เนี่ยมาจากเกมแน่นอนนะ ถ้า
กดปุ่มไหนอ่ะ
อ้าวอ้าวอีกแก
ไม่ใช่
กดลูกศรดูดิ
ไม่ได
คลิกคลิกซ้าย้อ่ะคลิกซ้าย
ไม่ได้ คลิกซ้ายทีไป game over เลยไหม
<laughs> แซด เอ็กซ์ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดดูนะฮะ
เรากดเรากดมั่วนะ กดมั่วนะ
อ๋อ space bar ป่ะ space bar
อ่ะจริงด้วยไป
กด enter สิ
เสียงเหมือนใครตดไงไม่รู้เสียง
<laughs> ก็ใช่ดิอาจจะมีแหลกบ้างนะเพราะว่าเราเล่นกัน
ไปแหลกเรา
มันไม่ได้ผ่านแลนะเราเล่นกันแบบ เอ่อ on web กันไปเลยนะ on web แล้วก็เออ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 โอ้โหเบียร์ขโมยเออกะเออกักเออ
เย้โดนละ เย้
เอาเอาอัน
อ่ะอ่ะตึ๊ด
เฮ้ยลงแบบดิจิตอลโอ้โหเฉียดไปนิดเดียว
ตึ๊ดตึ๊ด อ่ะตึ๊ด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 
เออ
ตึ๊ด มา เอาเลยเลย
ขอ
เฮ้ยเฮ้ยทัดทัดทัดถ้ามันจะตุยเรา ทัด
เออเออ เดี๋ยวทำไมมัน
อ่าทัดจะตายแล้วทัดมาถึงเล่นเล่นกันตายละอ่า hardcore มาก
อาจจะ มาทำไม
ยิ้มอย่างเงี้ย
เออซาร่าเราจำได้นะข้างบนเราจำข้างบนได้แล้วซาร่า
เฮ้ย
เอขโมยกันแบบง่ายๆเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไงนี้เนาะ ขโมยเฮ้ยกระโดด มาให้ละ เออเร็วเร็วเร็ว
รอดอะ <laughs> ชีวิตเนี่ยดูเลือดแต่ละคน เออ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 
ระวังทัด
เออเจอ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งหาลูกปืนดิระเบิด
โอ้โห โอ้โห ตาย ตายเบย
เอาไปเจ้าเจ้ากันนะ
เอาเบียร์ได้สองอันเลยทีนี้
อันเดียวพอ อ่าเฮ้ยเอา
โอ้โห ปืน
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเบียร์คะแนนเยอะกว่าเราแบบลิบลับเลยวะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาไว้ไม่ยอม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 เอาดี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 อ่ะ
อ่ะดีๆอ่ะดีๆ <laughs> อันนี้เมื่อกี้มันไม่ใช่ดีๆเลยอ่ะ มาถึงนี่แบบ
ล้างล้างบน ปั๊บรับ
อึ๊บเราได้
เอา ฉีดแมงกะฉีด
<laughs> เออไอ้โอ้ยโอ้ยเราแบบดิจิตอล
อาจจะอาจจะเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว rocket launcher
อาจจะอ้าวลืมดูกระสุน
อ่า rocket launcher มันทำอะไรได้วะ ทัดดู เก็บปืนแล้วน่ะเอา
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้หมดละ
เฮ้ยอ่ะเอออ้าว เออหลบ
ทัด มันตุ๋ยไปงั้นเลยเหรอ ทำอะไรกันอะไรครับ อ่า มันกระฉีด
ด้านหลัง
กระฉีดกระฉีดกระฉีด อ๋อไม่รู้มาที่เฮ้ยจุดเยส
เอ้ย ไอ้ไอ้นั้นจำได้นอนยิง
อืม อืม ละ โอ้ยทำไมเยอะจัง
<laughs> เยอะเยอะ
โอ้
อ่ะ
โหลดโอ้ไม่ใช่
ไม่เหมือนตาที่แล้วเอ้ยไม่เหมือนก่อนก่อนถ่ายว่าเราได้เยอะกว่านะ
ตอนตอนนั้นดิจิตอลมูฟเมนต์ดี การโหลดแบบดิจิตอล
เอ๊ะเอ๊ะมีเสียงกระตุกด้วย
เออ
<laughs>
ตุ่ม ทำไมมัน
อ่ะเดี๋ยวเห็นหน้า
ปิงปิงกระดิ่งหุ้ยด้วยเฮ้ย
เออเจอเออเจอระเบิดระเบิด
เฮ้ย อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแบบเมื่อกี้
โดนระเบิดตาย อืมปิช เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เสียวเสียวตูด เย้ไม่มีใคร เว้ย
ถ่ายมาได้ห้านาทีแล้ว
ไม่เอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่อันนี้ดีกว่าไหม
เออไอ้ไอ้ไอ้สองนัดที่โยนมานั่นนะ
ปืนแรงกว่าเดี๋ยว
ไม่ไม่จะปืนไหนก็เหมือนกันทั้งนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อาจจะ <laughs> โดนจนได้เห็นไหม
ไม่ยอมละอืมตัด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 
เอ้ยเดี๋ยวเราว่านะจะปืนไหนมันก็นัดเดียวตายทั้งนั้นน่ะเอ้ยทำไมมันไม่มียิงกันเองตายบ้าง
เฮ้ย ไปเฟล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 ไปไปเกมอื่นกันต่อ
อ่าฮะ
เกมนี้ขอถอนตัวละ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเราถ่ายแล้วเราเอาไปไว้ไหนวะ
ไม่รู้ว่าเอาเกมอะไรต่อ Battle City นะ
อ่างั้นขอ stop ชั่วคราว อ่าโอเคนะครับ มาต่อกันนะครับ วันนี้เรามากับเกมในตำนานครับ
ตำนานไหม
เกมแบท <laughs> เกม Battle City นะ หรือที่เราเรียกกันว่าเกมรถถัง
เป็นภาษา
<laughs> เรามา cast เกมในตำนานใน พี ซี ฮะ แบบแลนกันด้วยฮะ
อืมนะ
แล้วทำไมไม่ไม่ได้ที
ทำไมช้าจัง
กด enter ดิ
จุงเบิก
enter enter
ตึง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 
แล้วอ่าโอเค จิ้วจิ้วเออ
แป๊ด แป๊ด
แปดแปดยิงกันเอ้ยเบียร์เบียร์เบียร์ยิงกันยิงฐานยิงฐาน
แป๊ด เอ้ยอย่า กัดได้ดีอ่ะ
อ้าวเอ้ย
เดี๋ยว
ขึ้นไม่ได้
อุ้ยถ้าถ้าดาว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 
ขอ
เบื่อดาวดวงนั้นแต่ฉันจะอยากเป็น อัปเกรดอัปเกรดไม่เก็บอัปเกรด
อาจจะ อาจจะ
เก็บอัปเกรดละ
อ๋อได้ได้ไม่ได้อัปเกรดได้นี่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ คะแนน
อัปเกรดทัดไม่รู้ที่อัปเกรด
อัปเกรดรถถังมันก็เปลี่ยนสิ
แกลองยิงดูอะ
ก็เนี่ยยิงอยู่นะ
ดูแกยิงเร็วเท่าไหร่ดูเลยยิง
เออว่ะใช่ใช่อัปเกรด
ยิงตูดได้ด้วย
เอาเฮ้ยเอาไมมันไม่ขยับรถเราไม่ขยับ
ไปยิง ไปยิงที ว้าทัดยิงเราเราสตัน
ยิง โอ้เอ้ยอย่าเลยเบียร์
เอ้ยเลย อ๋อได้ละ
เอ้ยรถเราไม่ขยับอีกฮะ
เอ้าทัด
ทำไม
ไม่ยิงเราทำไม
อ๋อยิงแล้วติดสตันโอเคเข้าใจละ
โอเค
รถถังของพวกเราเท่นะเออเกือบยิงเบียร์ละเกือบยิงละ
ไอ้ยิงยิง ไปแป๊วเลย อุ้ยตัวนั้นตัวนั้น
นี่เกาะเหล็กด้วย โอ้โห
สุดสุด
โอ้หลบกระสุนได้ครับแบบดิจิตอล
เฮ้ย
จะ
มันไม่ดิจิตอลเลย
สตัน อ้าว
อ่าจบด่านแรก
อ่า ไหนอ้าวโหทำไมเบียร์ได้เยอะจังวะ
เยอะกว่า เยอะกว่า
แต่คะแนนเราเยอะกว่า อ้าว แบบ
เอ้ย
มันทำไมมันต้องมีโบนัสด้วย
ตึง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 อ่ะ เนี่ยโคตรเกลียดเลยสั่งใหญ่
แล้วจะไปให้มันยิงทำไม มีเสียงปิ๊ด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 ด้วยนะ
ก็นั่นแหละ อืมนั่นแหละ
นี่ครับเราเรามาหลบแบบดิจิ
มันมันดีมันดีมา เออเอาเลยดาว
นี่วัดดาวครับพวกเรา นี่วัดเสร็จแล้วเราก็กลับมาครับ
แปด
มีเสียงปิดอีก
ปิดแล้วก็แปดแปดแล้วก็แปด
ปิดเรือบึมปิดเรือบึมอ่ะ เนี่ยครับจุดยิงของเราอะ ยิงโคตรยิกเลยอะตอนนี้
เราเป็นคนยิงให้ได้แกแต้มเองนะ อุ้ย กลางหน้า เออให้เราสันไปขุดดินก่อนละกูจะได้ไหมครับ
อ่ะเบียร์ไปเอาเบียร์ไปเอา
จะเป็นไหมครับละ
เดี๋ยวสักพักเราจะยิงไอ้เหล็กนี้ได้
ละ
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วตัวมาแล้ว
จะกลัวอะไรอ่ะ เอ้ยจะ เฮ้ยดิจิตอลดิจิตอลดิจิ
เฮ้ยปูมโอ้คัน อืมถ้าตายยัง
ยัง
อืม
รอดไหมเบียร์อ่ะตายสองรอบตายสองรอบแล้วนี่หว่ารอดไงวะ
รอดจากความไม่กัดไม่เกิด โอ้ลูกตา
เอาเบียร์ไปเอาเบียร์ไปเอาเพิ่มชีวิต ดูคะแนน
ตุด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 
ดูคะแนนตั้งกันลิบลับเลย
ตุด ตุดตุด ฮะ
นั่นไงเบียร์ได้โบนัสอีกแก
เย
สองเท่าเล้ยนะ
แต่ยากๆเคลียร์ก่อน
เชื่อดิมองไม่เห็นเลย
เคลียร์ทางตรงก่อนนะ เคลียร์ทางตรงก่อนช่วงแรก
เราดักคิวฮะเราดัก
เออโหดเดี๋ยวเดี๋ยวทัดเอาไป
<laughs> ถอยมา
เอาเลย
ออกมาดิ เออไหวป่ะด้านหลังครับเบียร์ งั้นเบียร์เบียร์อยู่ก่อนอยู่ก่อนเออเบียร์เคลียร์ทางซ้ายเราเคลียร์ทางขวา
ตรงกลาง ตัด เฮ้ยตายตายตายตัดจะยิงดิ
<laughs> เบียร์ด้วย
จะยิงทำไมอะไร แล้ว
เบียร์ไปเอาเลยเร็ว
เอาไปไปละ อืม เย่
เอาซะซะเอาไปจักจัก
เฮ้ยจบโอ้
เบียร์
ทัดจำไว้ทัดเอ้า โชคดีนะยิงสตันอย่างนั้นได้
โหเราเสียววาบเลยอ่ะ
เอ้ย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 อืม อืม
เอ้ยปิดปิดปิดอีกแล้วปิดปิด
หมวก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 แม่หมวก
หมวกทำอะไรได้วะ
กัน
ใส่โลบ็อกมาแล้วเว้ย
ปิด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 แปด
ได้ยินเสียงนะปิดปิดปิดเดี๋ยว เดี๋ยวนะเราว่าคลิปนี้นานนะ
น่าทำได้แล้วทัดยิงปิดหลายปิดเกิน
หลายปี เออไอเสียงเราเบาอ่ะ
ตรงนี้เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนตัวในโปเกมอนอ่ะ ใครยิงปิดอีกวะ นี่ครับจุดคิวของเรานะเรา
ถ้าแกโดนเป็นคิวนี่ฮานะมา
เนี่ยได้คิวอะ
อืมมันทำไมมันต้องกรึ๊ดด้วยไหม
เออเออมีเสียง <laughs> เบียร์ทำแบบเราอ่ะ
ปาระเบิดไปแล้ว
อาจจะหนักกว่าเรา
อ่ะขุดหน้าขุดข้างหน้าเลยไปเข้าพอดีเป๊ะเลย
<laughs> เอาเว้ยวืดเว้ย
ดักยิงที่ฐานอ่ะ
ก็ใช่ดิเรากับเบียร์ เบียร์ยิงทางซ้ายไปเดี๋ยวเรายิงทางขวาอ่ะตรงกลางไม่รู้นะตรงกลางเราไม่รู้นะ เบียร์อย่าลัด
โอ้ยปิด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 
เอ๊ะรถปิดปิดอีกแล้วเหรอ
ตัวปิดตัวปิด
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเร็ว
ปูม เนี่ยคำเนี่ยมา ชัดเลย
เออ
คำว่า game over
หายเลย ปิดปิดปิด ปิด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  อ้าวคะแนนเท่ากัน จะบอกเลยเราคนเดียว <laughs> ตัวละเรายิงปิดปิดดีกว่า เอาปิดเอาปิด การดักคิวการดัก เฮ้ยเอาปิดเอาปิด นั่นไงปิดปิด เบียร์ยังอยู่ในเกมไหมเนี่ย
สนุกไหมทัศ
เราโดนปิดปิดใหญ่แล้ว
ก็ยิงเร็วอะ
อาจจะ
สู้
อ้าวเบียร์มาเก็บเลือดเดี๋ยว
ๆเก็บได้ไงไม่มี เกือบไม่ได้ กด enter อะ
เอ๊ะเอ๊ะทำไมมันลวงเงี้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ตึ๊ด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 
เบียร์ไม่ได้สักคัน
ก็ไม่เกิดไม่ได้เกิดทีวะ
ให้คะแนนเอ้ยให้แต้มเพื่อนยังไงวะ
ไม่หรอ ถ้าไม่ได้แกไม่ได้โบนัสนี่ไม่รู้ยังไงแล้วนะ
<laughs>
เราไม่อยู่ยังไม่ได้โบนัสเนี่ยมันอนาถมันเออนาถ แล้วไปเออนาถ
เอ๊ะ อ่ะเอ๊ะอ่ะเอ๊ะทำไมเบียร์ไปเปิดอะไรเนี่ย
อะไร
กระตุกอย่างหนักเลยเมื่อกี้
ดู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 ดีดู
เอาไอ้รถอปิดอปิดมาอีกแล้ว
มันจะปิดแบบโบงเลย ยิงมันเลยสะใจเลย อ่ะสองตัวเลยปังปังแล้วก็ปัง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ทำไมไม่ตีปัง
เอ๊ะเอ๊ะ
ปิ้งปิ๊กปัง
กลับไปเอาดีกว่า
ทำไมแกไม่ยิงหินนะ ยิงหินไม่พังเถอะ ตึ้ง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 กลางปัง
อาจจะ
จะได้เพิ่มกันเลือด ว่า กว่าจะจบนี่นานน่าดู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ถ้าสง
เออ
ถ้าสงสารตัวเองนะ
เฮ้ย
ถ้าเอาเลย คำสุดท้าย เล่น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 ปือโอเค ป่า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 
เอออ้าวโอ้ยังปินปินอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ย
นิดเดียวโอ
เออ้ อ้าวโดนเหยียบ เออติดสตันด้วยก็เหยียบไม่ได้
จบแล้วโอเค
โอเคนะครับมาต่อกันนะครับเกมที่สามแล้วนะครับภายในคลิปเดียวนะฮะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เกม Super Mario Bros นะครับ ภาคสามด้วย อะจ๊ะอะจ๊ะใครเล่นอะไรอยู่วะเบียร์ไปไว้ดิ ปิวเตะนะครับรอรอรอเตะปิวนะครับ อ้าว เออเออ
ไปเลยโอสาม
Super Mario Bros สามนะครับเอ่อวันนี้เราเล่นกันเลยเลยนะครับสามเกมภายในคลิปเดียวนะฮะ เฮ้ย
เอาชิบ เฮ้ย
คนเดียวอ่ะ
เอาไม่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  เอาไม่ไม่ไม่
เอออ่ะเออ
เฮ้ยเมื่อกี้เรา เมื่อกี้เรากด enter แล้วมันนะไม่ใช่เหรอมันจะเปลี่ยนไม่ใช่เหรอ
spacebar
เออ space bar เออเรากดแล้วเมื่อกี้ กดทีเดียวเลือกเลย
ขอพับก่อนนะ
ไม่แหลกอะเกมนี้
อ่ะโอเคนะฮะ
ยอด
เรามาเอาใหม่นะเมื่อกี้เออแล้วถ้าจะไม่ได้เรื่องนะ
ตุย
เกมนี้เป็นเกมที่สามเออเอออะไรอะไรอะไรตกเสียงเอ้ย เอาละต่อเลยอ่ะ
มีเซ็นเซอร์ด้วยรู้สึกเมื่อกี้
เออเซนเซอร์เซนเซอร์ตูนมาริโอ
แล้ว เอาไปไม่เอา อัด
เอาไปเลยอ่ะทำไมเอาเอาขึ้นไปเฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็รอ
เออ
ปัด
อ้าวแปดอ่ะเอ๊ะเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเออเอ้ยเดี๋ยวมันไม่ดีป่ะ ไหนเราคราวนี้เราเป็นลูกศรดูนะ
อืม ลูกสองลงไม่ได้ ลงไม่ได้
Z A เออตัว Z อะ
เซตอย่ากดเลยไม่ปลอดภัยอ่ะ
ลองดูลองดู
ตัวแซดจริงๆนะ
ลองดูเถอะนะ
จริงๆนะ
อ่างั้นเดี๋ยวเราพอไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพอได้เมื่อไหร่ก็เอาเลยนะ
แซดแซดไม่ได้
<laughs> โอเคนะเมื่อกี้คุณเบียร์เขาคงมีอะไรสักอย่างนะคราวนี้เราได้เรื่องแล้วนะ
ตึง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 เอาด้านในแคนดี้ด้านแรกกันดีกว่า
อัน อ่า
อีบัด
อ้าว
อ้าวทัดบ๊ายบาย
อ้าวแล้วเราอ่ะเอ้ย
เย้เอา
<laughs>
เฮ้ย
ตึงตึงเนี่ยนะ
แป๊บแป๊บแป๊บทัด
เอ้ยตาเราแล้ว ตาเราแล้ว
เราว่าเล่นเราว่าเล่นอย่างนี้อย่าเล่นดีกว่าไปทัดไป
ไอ้แบบนี้แหละมันดี
แกเอาแกเล่นดูอ่ะ
อ้าวกดปุ่มอะไรวะโอเค ดึง ดึงเอ๊ะเอ๊ะ หยุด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 อ่าโอเคนะ ถ้าเกิด
ไปไหม
เรามีถ่ายอีกเมื่อไหร่ เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรนะ เดี๋ยวมาต่อ part หน้าแล้วกัน
เดี๋ยวก็ถ่ายต่อ
อ่าฮะ
ไม่ใช่ part หน้า
คราวหน้าคราวหน้าครั้งต่อไป
ครั้งต่อไปไม่ใช่
เออ เพราะเรายังไม่รู้ไงว่าเราจะถ่ายจริงหรือเปล่า
เออ
โอเค โอเค
นะ นะ
นะ
โอเค